โอ้พระเจ้าเพิ่งซ่อมรถมาไม่กี่สัปดาห์ ตอนนี้ ยางหลังรั่วอีกแล้วครับ ยางในล้อหลังต้องขับ ขับไปเปลี่ยนยางในล้อหลังครับ ตอนนี้ ถามวินมอไซค์แถวนี้มาแล้ว ร้านซ่อมก็อยู่ไกลพอสมควร แต่ก็พอขับบดไปได้ครับ อย่างเซ็งเลยครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะถ่ายยาวๆจนเปลี่ยนยางในเสร็จเลยครับ รวมๆแล้วน่าจะเพิ่งซ่อมเสร็จมาประมาณสามสัปดาห์เองมั้ง ยางในล้อหลังรั่วแล้วอะ ทั้งๆที่ก็เพิ่งเปลี่ยนมานะ ตอนนี้เราก็จอดติดไฟแดงอยู่ตรงแยก แยกอะไรวะ แยกสาทรนราธิวาสนะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรง สถานี บี อาร์ ที พอดีเลยครับ แล้วยางรั่วตอนลูกค้าอยู่หลังรถด้วยนะครับ แต่คือยังดีที่ลูกค้าไม่โกรธไม่ว่า ก็คือเราก็คืนเงินให้ลูกค้าไปอะครับ แล้วเนื่องจากมันก็ใกล้ถึงจุดหมายปลายทางแล้วด้วย เราก็บอกลูกค้าไปว่า ก็เดี๋ยวลูกค้าครับ ผมขอ ให้ลูกค้าเรียกรถไปต่อได้ไหมครับ พอดีรถผมยางรั่วอ่ะไฟเขียวแล้วไปก่อนครับ เหี้ยยางกูรั่วไปเร็วไม่ได้ อย่าบีบแต่ไล่ใจเย็น โห ตอนนี้ตูดรถสายแบบ นี่เราต้องชิดซ้ายค่อยๆไป ค่อยๆบดไปครับ มันก็ไกลอยู่อะ ก็ระยะทางก็น่าจะเป็นกิโลนะครับ แต่มันไม่มีทางเลือกอะ มันต้องบดไปอะ ขอให้ร้านยังไม่ปิดนะครับ ถ้าร้านปิดก็ซวย ในกล้องอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับผม พอดีว่าขับไปรถมันก็สั่นไป แถมตอนนี้ตูดรถโคตรสายเลย เพิ่งคิดออกตอนแรกกะว่าจะถ่ายยันเปลี่ยนยางหลังเสร็จนะครับ แต่ลืมไปว่าไอแอปธนาคารที่ต้องใช้จ่ายเงินมันอยู่เครื่องนี้เราเป็นว่าถ้าเราขับถึงร้านซ่อมแล้วร้านซ่อมเขายังไม่ปิดเขายังเปิดอยู่ก็จะจบคลิปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวใกล้ถึงที่กลับรถแล้วนะครับ พอถึงที่กลับรถแล้วก็ย้อนกลับมาอีกนิดนึงก็ถึงร้านซ่อมแล้วครับ ซอยนราธิวาสสิบสี่ นี่ครับ ร้านยังไม่ปิดโชคดีครับ นี่เปลี่ยนยางในล้อหลังครับ เท่าไหร่ครับยางในล้อหลัง ในร้อยห้าสิบ อะไรฮะ ร้อยห้าสิบ โอเค เดี๋ยวโอนจ่ายได้ไหมครับ โอเคนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนเราขอจบคลิปก่อนนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับ คลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับทุกคน